เลนส์ Canon RF ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะคะ จะบอกว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นที่นิยมในตลาดมากๆเลยเนาะ เพราะว่ามันเป็นระยะที่ถ่ายง่ายนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงอีกด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ และตัวนี้นะคะก็จะเป็นเลนส์ในเมาส์ อาร์ เอฟ ของ Canon นั่นเองนะคะ เจ้าตัวนี้บอกเลยว่าเหมาะสำหรับการถ่ายภาพบุคคลหรือว่า Portrait มากๆเลยนะ หรือว่าถ้าจะเอาไปถ่ายทิวทัศน์อะไรอย่างเงี้ยก็ยังพอได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเลนส์ที่สามารถที่จะถ่ายหน้าชัดหลังละลายได้อย่างสวยงามเลยค่ะ อย่างตัวนี้นะคะเขาก็มีระยะ ห้าสิบ เนาะ ซึ่งก็เป็นระยะที่แบบเกือบจะใกล้เคียงกับสายตา ซึ่งเป็นระยะที่ถ่ายง่ายอีกด้วยนะคะ รวมทั้งมีรูรับแสงที่กว้างถึง เอฟ หนึ่งจุดแปด ก็สามารถที่จะทำงานในที่แสงน้อยได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาก็จะเป็นเลนส์ STM นะคะ ก็คือ Stepping Motor นั่นเองนะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นเลนส์ที่มีการโฟกัสที่ค่อนข้างที่จะนุ่มนวลนะคะ แล้วก็จะมีความเงียบอีกด้วยนะ ถ้าใครสนใจเจ้าเลนส์ตัวนี้นะคะ อยากที่จะเอาไปถ่าย portrait หรือว่าถ่ายทั่วไปหรือเอาไปติดกล้องเนี่ย ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาที่แอดมินได้เลยนะคะ หรือว่าเข้ามาสั่งซื้อได้ที่ร้าน Digital to Home สาขา Fortune Town หรือว่าสาขา บี ที เอส วงเวียนใหญ่ค่ะ